สวัสดีครับ คนเลาะฮิม Channel ครับ มื้อนี้ก็มาทุ่มมองคือเก่าครับ แต่แต่บ่ให้บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายบัตรทุ่มมองเนาะ ถ่ายบัตรกินข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ ถ่ายทำกันปิ้งปลากินข้าวเที่ยง ซุ่มกันครับเลาะน้ำสงครามครับ ถึงเวลาเที่ยงแล้ว พักเที่ยงเนาะ กะหมานสู่คนอยู่ครับมื้อนี้หมานสู่คนได้ได้ปลานางคนละ ตอนเช้านี้ก็ได้ปลานางคนละสามโลสี่โลอยู่ได้พี่น้องนี่กำลังก่อกองไฟครับพี่น้อง กำลังก่อกองไฟอยู่ มาเบิ่งปลาเพิ่นจะมาปิ้งบัดนี้
ปลาโคตรสิบโตอยู่
โอ้ปิ้งปลากระบ่คั่วบ่แหกบ่หั่นเลยตัวนั้นโอ้ปิ้งปลา ครับพี่น้อง
มา
ปิ้งปลาตะเพียน โอ้อันนี้ปิ้งปลาขอปิ้งปลาช่อนปิ้งปลาคอใหญ่ได้ตัวนี้ เพิ่นปิ้งปลาคอใหญ่นั่นก็ปิ้งปลา ปิ้งปลาตะเพียนกับปิ้งปลา ปิ้งปลาไอ้ นี่ก็ ปิ้งปลาตะเพียนสองตัวเนาะ ครับพี่น้อง อันนี้ปิ้งปลานี่โอ้ปิ้งปลากระแดงปิ้งปลาอีไทยเนาะ
นี่แหละกินปลานี่แหละ
ปลาเนี่ยก็แซ่บครับคันมันหิวแล้ว ระวังปิ้งป่าเด้ครับพี่น้อง มันก็เว้าสารทุกข์สุขดิบกันได้ สูรี่อื่นอื่นสูรี่กันเนาะ ถามผู้นั้นได้หลายผู้นี้ได้ปลานั้นปลานี้เด้
เต้นออกตอนใดปะ
เมื่อจะง่วงอยู่มีน้ำอยู่ โอ้ยมันก็ไปนะว่าแต่
แต่มันออกมานอกเสนียน
ปลาตะเพียน
เพราะว่าได้บาทนั้นสองตัวและได้บาทตัวนึงก็มันตัวน้อย
แบบนี้เพิ่นเอิ้น
ตัวซ้ำกันนี่
เขาเอิ้นปิ้งอบโพนนี่แม่น
ได้แบบเขาสามตัวเอามาซีเอาใจแล้วเกี่ยวเงี้ยเอาเปืนฮะ
คนก็มักแบบนี้ได้ครับพี่น้องครับปิ้งแบบบ่ได้ซอซอเก็ดเอาเกลือห้วยเอาเลย
หมดลงหมดลง
บางคนก็มักแบบนี้ได้
ตัวเราเ
กินมื้อนั้นบ่ฮ้อนท้องนะ
น้ำบ่ลงกับงาน
กินซื่อๆมันบ่มีบ่พักกระโดนทางนี้ป่ะ
เฮ้ยบุญทุ่งหน้าบุญขึ้นไปหาตรงเทิงบุญ
อันนี้ปลาคอใหญ่ถึงมองคือกันเด้อันนี้ก็ได้
เตี้ยไหม
ถึงมองได้ตัวนี้ เป็นกิโลครับปลาปลาคอตัวนี้เป็นกิโลบ่ได้
แห้ง
ปิ้งครับปิ้งกินเที่ยง ปิ้งกินเที่ยง
ท้องค่อย
อันนี้ปลาปลากาเลยปิ้งปลากา
ไฟไหม้โทรศัพท์ห่วย
ปิ้งปลากาเลยครับพี่น้อง
อันนี้ฮ้อนเด้อนี่เราฮ้อนเอาเฮ็ด
อันนี้ไปไปสงครามเนาะ
เออได้ไหม
ไปสงครามมาเมื่อวานได้พันสองเจ็ดพันแล้วเนี่ยมื้อนี้ก็ เป็นพันผมว่าแปดพัน
มีเสือนี่ว่าได้หลายคน
เปลี่ยนเถื่อมองหัน
ไอ้ไอ้นี่ได้จักเท่าไหร่
สองพัน
โอ้มื้อวานนี่โอ้พี่น้อง
มื้อนี้หมอก็ได้หลายกว่าหมู่หมอไปเก้าร้อยเลยดิ
ได้ได้หาปลาเนาะน้ำสงคราม
หมอได้เก้าร้อยได้เป็นเสาดิ
ได้คนละ พันสี่พันห้าสองพันเลยพี่น้องเลย
แต่ว่ามองไอ้ห้าเส้นนี่ได้กำไรหกร้อยแล้ว
มันเป็นอาชีพเนาะ
ขายปลาให้นั่นได้ราคาดีกว่าเฮา เออเขาจะ
ไม่ปลาล่างไม่เมื่อวานเลย
มีแม่ค้า
บอกบอกขายทำงานมาเข้าคิดให้
ค่อยตอนนั้นยังว่าไปไล่สี่มือ
เขาได้ปลานางหันห้าโลเมื่อวานปรากฏห้าโล
สันเดียวมองห้าน่ะ
สองพัน
ปรากฏก็ห้าโลปลานางห้าโล
ทิ่มแล้วเบิด
ปลานี่สิไปเล่นเฮ็ดเฮือนหมอวุฒิบ่แม่นหยังไอ้สิ ขึ้นโค้งขึ้นหยัง
เอาไข่เนี่ยนี่ไข่โซ่เนี่ยนี่
ป้าโดดลงไปทีเลย
เอาไข่เลย
ถึงแล้วครับปิ้งปลาสุกเลยนะพี่น้องเอ้ย ถึงเวลากินแล้ว มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ
มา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 บ่คุยจับบัวไล่
โอ้ยแซ่บๆเลย
เจ้าบ่ฮู้จักบ่พักกินนี่
แซ่บๆแซ่บๆน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ ปิ้งปลา
บ่เว้าลายใหญ่ห้างพี่น้องมาพี่มาพี่จะว่าพักอย่าง
เอาหลายใหญ่ห่างมากินน้ำกันเลย
แม่น ฮะกินข้าวแล้วกันเด้อเจ้าที่เจ้าทานนี่ พักยังก็ตาบีพักไส้สู้ บ้า
ซุปปะอะไรก็ น้ำ
ไส้สู้เลย
ปะไส้ซูน้
เอามาลิ้นมาลิ้นมาเลยฮะ
มักน้ำห้างมักน้ำห้าง
โหดิ้งโหดิ้ง
ำนี่นะหูมันเพราะว่า
ทุกอย่างของเขาอื่นเนาะ
เขาก็ดูมาหูมัน
มันยังบุตรี
เอาครับพี่น้องโอ้ยแซ่บๆน้ำกันครับ
ให้แม่มาพูดกินผู้เดียวบอกโม่นี่ผู้อื่นกินกินเหล้าไม่ใช่ห้ามเลือด
เวียนห่างมันห่างมันก็ไม่ได้
ทำมาแต่เฮือนบ่ได้ทำมาแต่บ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ปากกานี่
ต้องไปย้อนเอ็ดซี่มันต้องไป
เออปากเขาใหญ่นะ
แม่แม่แม่
ไอ้ติดหันไปกูแล้ว
โอ้เขาไปบ้างมองด้วยก้อนกูขึ้นไปประเทศได้
ขึ้นไปเอาผ้า
พระเจ้าวันพระเจ้าไล่แล้วมือวานนี่ฮะ
มาครับมามามากินน้ำกันครับ แซ่บๆครับ
บ่เขาลูกเครื่องเขาตายแล้วไปแล้ว
มาน้ำกันหลายหลายคนได้ สิบกว่าคน
ตัวไว้ซื่อพี่หนอ
คนละปิ้งปิ้งปลากับคนละปิ้งเนาะ ปิ้งละสองโต๊ะสามโต๊ะ ปิ้งเพื่อกันเนาะ แก้ว
ว่าส่งเบรกวินเลยป่ะ
แก้วก็ตำตำมาพร้อมเนาะแก้ว
น้ำเบ้าเบรกเดียวมึงวิ่งเลย
ตามแล้วเนี่ย
มันจะขวมเลยหัน
เอาเบรกเบรกสี่มั้งยังอยู่ซื่อๆอยู่
หูอื้อแล้วหูทางดื้อ